ดีท่านผู้ชมทุกท่านนะวันนี้ผมบอทนะในเกมที่มีชื่อว่า Modern Warship นะก็ห่างหายกันไปนานนะ วันนี้แล้วก็มารีวิวเครื่องบิน 2 ลำนะ bomber tu160m และเครื่องบิน Panspartel rhombat นะ ก็ไอ Panspartel เนี่ยมันไม่มีจริงในชีวิตจริงนะ เป็นแค่สิ่งที่ถูกมาพูดถึงที่เกมนี้เอามาใส่นะ แต่ไอ tu160m นี่ผมไม่มั่นใจว่ามันมีจริงไหมนะ แต่ผมก็น่าจะมีนะโอเคเรื่องที่ผมเอาไปก็ประมาณนี้นะ เป็น Enterprise นะเลเซอร์ครบเซต แล้วก็นะ วันนี้เราจะเล่นในกิจกรรมนะเขาเรียกว่ายังไงนะกิจกรรมกลางเดือนนะทำเสร็จจะได้มิก8นะ ซึ่งมิก8เนี่ยผมรู้สึกว่ามันทำมาคู่กับ Battle Pass เดือนนี้ก็คือคีรอฟนะ เรือเป็นเรือชั้นเดียวกันกับนาฮิมอฟนะ คือนาฮิมอฟเป็นเรือชั้นคีรอฟนะ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ ข้อมูลผิดก็กลับขออภัยด้วยนะครับ คีรอฟเนี่ยเรียกว่าเป็นที่เป็นเรือบอสใหญ่อะเป็นเรือแบบเป็นเรือชั้นคีรอฟแล้วก็ชื่อคีรอฟนะ ก็คือเป็นเรือธงของชั้นคีรอฟเลย แล้วก็จุดเด่นของมันก็คือ A9 ป้อมนะแต่ผมยังอัพไม่หมดนะ ก็เลยยังไม่ได้เอามารีวิวเพราะว่าผมกะจะอัพตันก่อนแล้วค่อยรีวิวนะ ซึ่งผมรู้สึกว่าคีรอฟเนี่ยเรดาร์เนี่ยมันสั้นมากนะ เรดาร์แค่8นะ8กิโล ก็ผมเลยรู้สึกว่าเฮลิคอปเตอร์มิก8เนี่ยมันทำมาคู่กับคีรอฟโดยเฉพาะนะ ผมก็เลยไม่อัพคา52ของเลยเนี่ยมาอัพอันอื่นแทนเนี่ย ซึ่ง A9 ป้อมเนี่ยผมจะเก็บไว้นะ ผมรู้สึกว่ามันดีแล้วผมชอบมันนะคีรอฟมันดูเท่ผมว่า A มันก็นะมี M22 ยูลากันนะสี่ป้อมเลยนะหนึ่งสองเนี่ย แล้วก็คาสตัน M นะ30มิลลิเมตรอีกสองป้อม รวมเป็นเท่าไหร่แล้วเนี่ยสี่ป้อมหกป้อม แล้วก็เนี่ยเจ็ดละ เอ๊ะหรือเปล่านะสองสี่หกแปดเก้าโอเคเจ็ดอันนี้เป็น unlock นะ ก็คือมันจะล็อกไว้แล้วมันจะยิงเครื่องบินนะ แล้วก็นะ อีกอันหนึ่งนะเป็นคาสตัน M อีกแล้ว ก็นะไว้อยู่ที่หลังนะ ตอนนี้ผมอัพตันหมด ผมรู้สึกว่าคีรอฟเนี่ยแทบไม่ต้องเปลี่ยนอะไรเลยนะ ขีปนาวุธ P700 นี่เรียกว่าแรงมากๆนะ ปล่อยไปสามลูกเนี่ย ประมาณ230,000เคมากิจกรรมกลางเดือนต่อเลยนะแต้มกิจกรรม เดี๋ยวนะ ก็นะวันนี้จะเล่นในโหมดกิจกรรมกลางเดือนนะ เพื่อที่ผมจะได้เอามารีวิว <laughs> เพื่อผมจะได้เอามาใส่คีรอฟด้วยนะ กับฮอมิก8เคก็นะ เหมือนเดิมนะ ตาแรกเล่นกับบอทตาสองเล่นกับคนนะโอเคไปกันเลย โอเคก็อยู่กันในเกมแล้วนะ ก็นะ ไม่พูดพร่ำทำเพลงอะไรมากนะโอ้เปิดมาปุ๊บก็ปล่อยไปหมดเลยนะ เล่นกับบอทเนี่ยผมจะกล้าเอาเครื่องบินจู่โจมไป spot นะ แล้วก็นะด้วยความที่เรามารีวิวนะ เราจะรีวิวมันในโหมดบอทเลยแล้วกันนะ เดี๋ยวพาไปดูดีไซน์ก่อนนะดีไซน์นะเรียกได้ว่าเท่ใช้ได้นะ มีความเป็นแมลงปอหน่อยๆเอ้ยไม่ใช่แมลงปอเดี๋ยวมันเหมือน A10 ดัดแปลงอ่ะ เอา A10 มาดัดแปลง ก็ถือว่าค่อนข้างเท่อาวุธมีอยู่เท่าไหร่อ่ะ หนึ่งสองสามสี่ห้าห้าอย่างนะ แต่จุดหลักๆเลยก็คือเด่นๆเลยนะคือเครื่องยิงระเบิดนะ เป็นยังไงไปดูกัน เดี๋ยวผมจะให้ดูเต็มๆก่อนแล้วกัน เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมพาไปดูในโหมดซ้อมแล้วกัน ผมลืมเอาเป็นว่าผมเล่นก่อนแล้วกัน มา bomber ไปต่อเลย เครื่องบินจู่โจมไปปุ๊บ bomber ต่อนะไอตัวนั้นเลยที่ผมโจมตีไปตอนแรก พุ่งไปหามัน ไม่ใช่ Enterprise เป็นไอ้นี่ มายา แกตายแน่ แกตายแน่ แกไม่รอดแน่ ตายไหมตายไหม เอาโดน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 สอย โป้งเอาไม่ตายครับ อุ้ยมันไม่ตายอ่ะ โดนอยู่ไหน นี่ แกบังอาจนะที่รอดมาได้ เรียบร้อยฮะ ไปต่อไปต่อ ไหนลำไหนอีกลำไหนอีกไอ้นี่ไอ้นี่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  เอาซุยคาคุเลยละกัน สวัสดีซุยคาคุโหมดนี้ผมไม่ต้องกลัวว่าจะเสีย bomber นะ เพราะว่า มันspawn ได้ไม่จำกัดเลยนะ คือเรียกว่าเจ๋งมากๆเลยสำหรับผมเนี่ย ชอบมากๆนะสำหรับการเล่น bomber มาผมหยุดนิ่งเลย ถึงแม้มันจะเป็นการกระทำที่ฆ่าตัวตายมาก ไปต่อ โดรนbomber cooldown รอก่อนแป๊บนึง เดี๋ยวผมไปจัดการเขาด้วยโดรนก็ได้ หรือจะจัดการด้วยเครื่องบินดีล่ะ โอ้บรรลัยแล้ว CGX ยิง ผมต้องกำจัด CGX ก่อนก่อนที่มันจะฆ่าผม แต่ก่อนจะกำจัด CGX ผมก็ยังเล็งซุยคาคุไปอยู่ดีนั่นแหละ ไม่สนใจ ตายไหม เรียบร้อยฮะ เคมา CGX ตายแกแล้ว วิธีชนะก็คือ ทีมไหนเนี่ย ฆ่าถึง 20 kill ก่อนชนะนะ จะมาเป็นคู่นะ เป็นเขาเรียกว่าสงครามคู่หูนะ เรียบร้อย เรียบร้อยฮะ โดนไอ้นี่ลาด มานี่เลยมายาแกลาดฉัน มาสละเพื่อทิ้งนิวเคลียร์เรียบร้อย ไปต่อ มา ไอ้นี่ต่อเลย ฮันสปาเทล คอมโบใส่ต่อ อยู่ไหน อยู่ไหน หายไปไหนไม่รู้ งั้นก็โอ้แย่ละ แย่ละ มันมาถึงผมแล้ว จังหวะนี้ยิงไปเลยครับนะ ไอ้นี่มันจะมีข้อดีเหนือ มันเหนือ F35 หรือเปล่าไม่รู้นะ แต่ว่าข้อดีของมันเลยก็คือถ้าเรา มันมีวิธีเล่นครับ ก็คือหยุดอยู่ห่างจากศัตรูสักประมาณ 4 กิโลเมตร 4 กิโลเมตร คือไอ้นี่สามารถโจบอกคือแพนเครื่องบินแพนสปาเทลนี่มันสามารถโจมตีได้หมดเลยนะ 4 กิโลเมตรเนี่ยอาวุธทุกมันเนี่ยทุกมันของมันอะสามารถเข้าระยะ 4 กิโลก็คือกำลังปลอดภัยเลย 4 กิโล AA มัน AA หลายๆอันหลายชนิดในเกมนี้เลยนะที่ยิงไม่ถึง 4 กิโลนะ แล้วไอ้นี่มันยิงในระยะ 4 กิโลได้ก็คือเจ๋งเป้ง ก็คือหยุดนิ่งไปเลยนะ ไป ต่อไปไอ้นี่ต่อ ไอ้นี่ร้ายคิวผม ผมไม่ปล่อยมันไว้แน่ ไหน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 ยิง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 กลับมา bomber ต่อ แย่ละ เฮ้ย อุ้ยไม่ตายไม่ตาย เอาจรวดไปเลยเป็นชุด ต้องตายแล้วล่ะจังหวะนี้ เรียบร้อยฮะไหนไหนไหนมีตัวไหนอีก มีตัวไหนอีก CGX อ้าว CGX บรรลัยแล้วมันไอเนี่ย มันใช้ควันนะ เออ แต่เข้าเหมือนเดิม CGX รีบปรากฏตัวเถอะเพื่อน ทิ้งนิวเคลียร์ด้วย โอ้ย ไม่ได้ ไม่เป็นไรครับนะ โอ้โหแย่แล้วแย่แล้ว ผมโดนเล่นแล้ว ผมโดนเล่นแล้ว CGX มันเล่นผมแล้วจัดการมันคือระเบิด เครื่องบินผมอยู่ไหน อุ้ยมันไม่ได้อ่ะ มันเกิดอะไรขึ้น มาได้ละ กลับมา โอ้ผมต้องรีบกำจัด CGX เดี๋ยวนี้ ก่อนที่เขาจะฆ่าผม โดน เออ ไปเป็นชุดอีก นิวเคลียร์ อุ้ยอุ้ยอุ้ยมันรอด มันรอด มันรอด มันกด flare นี่ครับข้อเสีย โดนกด flare เนี่ยครับข้อเสียระดับชาติเลย ตอนนี้เรา11 10 kill แล้วนะอุ้ มีตัว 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 ซุยคาคุ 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 เอาเหรอ ซุยคาคุ โป้ง เรียบร้อย ซุยคาคุแตก ซุยคาคุอีกลำหนึ่ง ซุยคาคุเยอะมากนะโหมดนี้เนี่ย ต้องขออภัยด้วยนะ พอดีเมื่อกี้นี้ที่บ้านผมเรียกนะ โอเค แล้วก็มารีบมาต่อกันเลย ตอนนี้เวลาเหลือ 18 วิบรรลัยแล้ว พอดีเมื่อกี้หมาบ้านผมมันวิ่งบ้าอะไรไม่รู้นะ ต้องไปจับหมา โอ้โห เรียบร้อย นี่เวลาหมด โอ้โห มา แม่ เกมนี้เนี่ย ไอเนี่ย เรียกว่าไง ของรางวัลของแมตช์นี้เนี่ยค่อนข้างจะเยอะเป็นพิเศษนะ แล้วพอเราได้ของมาก็มาสุ่ม นี่นะ แต้มนี้ใช้สุ่มได้ ไอ้นี่ก็ใช้สุ่มได้ ทั้งคู่เลยใช้สุ่มได้หมด โอเคก็มากันนะ เริ่มแรกมาผมจะขอทดสอบ bomber ให้ดูก่อนนะ Tu-160M เนี่ย ความแม่นยำเนี่ย เอ้ยไม่ใช่ เขาเรียกว่าไง ความคล่องตัวเนี่ยค่อนข้างจะกากมากๆนะ ถ้าอยากได้จะได้ bomber ที่มันคล่องตัวนั้นไม่ใช่ bomber ญี่ปุ่นกับ bomber จีนนะ bomber ญี่ปุ่นผมจำชื่อไม่ได้แต่ว่าของจีนจะเป็น H10 นะ คล่องตัวก็ไม่ได้เยอะอะไรมากหรอก แต่ก็ผมจำได้ ผมทดลองมาก็รู้สึกว่าจะคล่องตัวกว่านะ แล้วก็นะ เวลาเขาชะลอเนี่ยเขาจะปีกกางออกมานะ ปีกกางออกมาแล้วก็นะ ไอ้ข้างล่างก็จะมีติ่งออกมานะ แล้วก็กลางๆก็นะติ่งหายไปนะ พอเร่งความเร็วปุ๊บไอพ่นเพิ่มขึ้น ปีกหุบมีไอ้นี่มาตัดอากาศมั้งไม่รู้เหมือนกัน ถือว่าค่อนข้างเท่นะ เพื่อนผมเรียกไอ้นี่ว่านกขาว มากลับไปกัน แต่ความคล่องตัวนี่ถือว่าต่ำมากนะ ถ้าชะลอเลี้ยวก็ความคล่องตัวก็ได้อยู่ แต่ก็ชะลอเนี่ยถือว่าช้ามากเลยนะ ความเร็วตอนชะลอ 200 เนี่ย ถ้าแหงนหน้าขึ้นนะ ตอนชะลอก็ยิ่งช้าไปอีกนะ แหงนหน้าไปเรื่อยๆก็ชะลอช้ากว่าเดิมนะ ไปเราลองไป อ๋อเดี๋ยวนะ มันปืนใหญ่อัตโนมัติผมมันยิงเหรอ โอ้โห ไอ้ปืน ไอ้เครื่องระเบิด โอ้โห ปืนใหญ่อัตโนมัติ ไอ้บ้าเอ้ย ผมเคลียร์กับ โอเคนะ ผมได้ไปซื้อปืนใหญ่ที่มันพิสัยมันแย่กว่านี้มานะ โอเค เรามาทดลองกันนะ ดูไปเยอะแล้ว ไอ้จรวดตัวนี้นะ จะปล่อยรัวมากนะ มาดูว่า burst ละเท่าไหร่ เป็นจรวดอะไรอะ X555 คูณ 12 นะ ปล่อยไปก็ประมาณเท่าไหร่นะ เอา เฮ้ย ดู damage ได้ไหม ดูไม่ได้อีก เดี๋ยวรอดู total burst ก่อน แล้วค่อยดู damage แต่ละอันทีหลัง มา ยิงไปต่อ อันนี้เป็นจรวด laser guide นะ X35 ใช่ไหม ใช่ X35 ใช่ไหม X101 แล้วก็ไอ้นี่ก็เป็นจรวด KAB นะ มา แล้วก็นิวเคลียร์ มีมาให้หนึ่งลูก 250,000 นะ ถ้าบางทีก็ 300,000 เลยก็มี มา ไหนมา โอ้โห ไอ้เครื่องระเบิดนี่มันก็ ไหนมาดู damage แต่ละอันแบบดีๆ สิ อันนี้ โอ้ 100,000 เลยนะ ไม่ใช่น้อยๆ นะเนี่ย ไหนอันนี้บ้าง โทรศัพท์ตก โอ้โห โทรศัพท์ตกไอ้บ้าเอ้ย ไหนมาดูนี้สิ 33,000 นะ ถือว่าเบาอยู่แหละ มา ไหนดู damage ตรงนี้หน่อย 66,000 นะ ถือว่าแรงมากๆ นิวเคลียร์เท่าไหร่ ผมไปทิ้งใส่ยามาโตะแล้วกัน จะได้ดูง่ายๆ ยามาโตะเพื่อน ฉันมาแล้ว 44,000 นะ ใช้ได้ โอ้ เรียบร้อยฮะ โอเค ก็ประมาณนี้นะ ถ้าแบบมีอะไรอ่ะ แบบ damage แบบสุดๆ เลย แบบอาจจะมี critical damage อะไรเข้าด้วยเนี่ย ประมาณ 300,000 เลยนะ กับ tu160m ก็นะ ไปดูเครื่องบินแพนสปาเทลกันหน่อย โอเคนะ มาดูเครื่องบินแพนสปาเทลกันหน่อย ผมจะเริ่มรีบไปหาเจอรอนนาฟอร์ดเลยนะ เพราะว่ารูปทรงผมให้ดูไปแล้ว ความสามารถก็หยุดนิ่งกลางอากาศนะ โอเค มาผมจะหยุดนิ่งยิงแล้วกัน ปืนกลยิงไปรวมๆก็ 30,000 40,000 นะ ขีปนาวุธอีก 6 ลูก 72,000 ขีปนาวุธอีกนะ 36,000 แล้วก็เครื่องระเบิด 43,000 รวมเป็นประมาณ 200,000 นะ ถือว่าเจ๋งใช้ได้ โอเค รูปร่างถือว่าแปลกใหม่ดี ห้องคนขับเห็นข้างในนะ ไม่มีคนซะด้วย ไม่มีคนทุกลำเลย ไม่มีคน คือเกมนี้ไม่แทบไม่มีไม่เห็นคนเลยนะ โอเคไปกัน สำหรับโหมดออนไลน์ โอเค มาดูในโหมดออนไลน์นะว่า มันจะเฉิดฉายสักแค่ไหน ซึ่งแน่นอนว่ามันจะกากกว่าโหมด bot แน่นอน และ tu160m เนี่ย มันจะโดนกด flare แน่ๆ เอาละมีหนึ่งคนเป็น bot นะ ซึ่งใครได้อยู่กับ bot คือดวงซวยมากไหนผมรู้สึกผมจะได้อยู่กับ bot ไหมโอ้ คนนี้มีฮอมิก8แล้ว ปกติพวกของกิจกรรมกลางเดือนจะเป็นของที่ห้ามขายนะ คือมันไม่ได้ไปหาซื้อง่ายๆ คือเราขายได้แหละ แต่แบบ ขายให้ระบบนะ ไม่ได้ขายให้คนอื่น เครื่องบินผมจะชนหน้าผาไหมเนี่ย เริ่มต้นมาก็เครื่องบินขับไล่ spot ก่อนเลย ได้อาร์กติกซะด้วย map ชอบเลย เจอแล้ว มาพูดพร่ำทำเพลงเรียกกลับ bomber มา เรียกกลับก่อนเลย เจอแล้วเรียกกลับ มาผมหมายหัวแล้ว พอร์ตรอยอนเหรอ เรือลำนี้ไม่ค่อยถึกครับนะ เป็นเป้าที่ดีในการโจมตี แต่ไม่เขามากับเจนอรัลนาฟอร์ดผมเล็ง เดี๋ยวก่อนเพื่อนใจเย็นอย่าเพิ่งจัดการ โอเคแพนสปาเทล เล่นกับคนก็จะตึงมือหน่อยนะ อ้าวเติมของสิ อ๋อเดี๋ยวเฮ้ยเติมของ เติมของ โอ้โห โอ้เรื่องบ้าอะไรเนี่ย โดนเติมแล้ว มาเอาtu160m อีกสักรอบก็ได้ โอ้ย ทำไมมันไม่เติมมันทำไมมันไม่เติมของให้อะตอนนั้นอะ พอร์ตรอยอน ส่วนเพื่อนเขาน่าจะยังอยู่นั่นเหมือนเดิม ส่วนผมก็นะยังคงเล็งเจนรอนนาฟอร์ดเอาไว้ มาจังหวะนี้ โอ้ย โอ้ยไอ้เจนรอน โอ้ยยังไม่ได้ทิ้งนิวเคลียร์เลย ตอนนี้ทีมผมยังเป็นที่หนึ่งอยู่โอ้แล้วเพื่อนผมตาย เพื่อนผมไม่น่าใช่บอทนะถือว่าดีไป แล้วพอร์ตรอยัลนี่ก็รี HP ไวด้วยนะ อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่เจอร์นอาฟอร์ดนะ นี่ เฮ้ยผมลืมกดหยุด ช่างมัน เฮ้ยอ้าว bomber แตกสลาย อ้าวเรียบร้อยสลายโตหมด bomber ผมจำได้ว่ามันมาใหม่ได้นะ หรือเปล่าหรือมันเป็นเฉพาะโหมดบอทถ้าใช่นี่ฝันร้ายเลยนะ อย่านะอย่านะ นะโอ้ไม่ใช่ละผมอยู่ทีมอะไรทีม A โอ้0 kill บ้ามากๆผมไม่เล็งแล้วเจอร์นาฟอร์ด ขอพอร์ตรอยัลก่อนแล้วกัน เย่ละ Discord ทักมาอีก พอร์ตรอยัลนะอยู่ไหนผมมา นี่ไงพอร์ตรอยัล พอร์ตรอยัลนี่ไม่ค่อยถึกนะผมคิดว่าผมสามารถ ฟาร์ม kill ได้จากพอร์ตรอยัลโอ้ผมว่าผม พอร์ตรอยัลก็เล็งผมเหมือนกัน โอ้ bomber มันไม่กลับมาให้ผมเล่นแล้วล่ะ ผมต้องตายแล้วเกิดใหม่อีกแล้วถ้าอยากได้ bomber โอ้โหผมก็นึกว่าจะเป็นเหมือนโหมดบอทซะด้วยนะ บรรลัยกว่าเดิมอีกทีนี้โอ้โห โดนทุกอย่าง พอร์ตรอยัลโดนเล่นแล้วพอร์ตรอยัลโดนเล่นแล้ว พอร์ตรอยัลนายเล่นผิดคนนะโอ้ไอทีมที่หนึ่งมันโอ้โห อะไรวะนั่นน่ะ ลุงนี้อยากกลับไปเล่นโหมดบอทเลยแล้วเจลอนอาฟอร์ดนายที่ฮิวหมดเหรอเพื่อน เฮ้ยทำไม HP ไม่ค่อยลดอ๋อแหลกแหลกแหลก เฮ้ยใกล้ตายแล้วใกล้ตายโอ้ เฮ้ยเอาแล้วเจลอนอาฟอร์ดเพื่อน หวังว่านายจะอยู่เฮ้อ เฮ้อเฮ้อเฮ้ออะไรเนี่ย ผมเห็นอะไรบาง ถึง20 kill เร็วจังเฮ้ย แปลกๆนะแต่ทำไมผมกับเจลอนอาฟอร์ดยังไม่ตายเลยนะทั้งที่นั้น20 kill แล้วอ่ะมารับของอ่ะ นี่มันเรื่องป่ะ สงสัยจะไม่ทันสังเกตนะ ก็ นั่นแหละนะโหมดออนไลน์ก็เก็บ kill ช้าหน่อยนะแถมตอนนี้ที่จริงทุน160M เนี่ยคุณได้มาจะเอาไปขายก็ได้นะ ส่วนเพราะว่ามันแจกฟรีใน Battle Pass นะพอแจกฟรีปุ๊บราคาตกเลยทีเดียว <laughs> ราคาตกแบบตกหนักมากอะ เนี่ยถ้าผมจะขายก็ได้227 art coin มันไม่คุ้มผมเลยไม่ขาย คีรอฟก็ไม่ขายเรียกว่าเดือนนี้คือไม่ได้ art coin เข้าตัวเลยได้แค่จากการสุ่มโอเคนะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนเอ้ย เดี๋ยวก่อนสรุปก่อน Tu-160M เดี๋ยวผมคิดว่านะมันเป็น bomber ที่ total damage ค่อนข้างจะ total damage ผมค่อนข้างจะชอบและประทับใจในตัวมันเลยนะ คือมันเป็น bomber ที่อยู่ในเกณฑ์กลางๆนะ ส่วนไอ้แพนสปาเทลเนี่ยถูกใจมากๆนะ ความเร็วก็ประมาณ 88.4 น็อตไม่ได้เร็วอะไรมากนะถึกก็ 9,100 ถือว่าค่อนข้างจะถึกแถมให้มา 3 ลำ พิสัยเรดาร์ 10 กิโลถือว่าไกลนะ เครื่องบินให้มา 10 ลำ After Burner 106.3 ขนาดฝูงบินก็ 3 ถือว่า perfect มากๆ ส่วน Tu-140M ก็ถืออยู่ในเกณฑ์แบบกลางๆค่อนไปดีนะ ชอบมากๆเลย เจ้านกขาวตัวนี้ แต่ว่า เทียบกับเครื่องบินลำอื่นๆในตลาด art coin มันจะมีเครื่องบินที่ดีๆ ลำนี้ผมก็เล็งไว้อย่างเช่น H10 Bomber เนี่ย total damage 250,000 นะ เขาเรียกว่ายังไง total damage เนี่ยdamage ต่อ burst แล้วกันนะ damage ต่อ burst 250,000 ที่สำคัญเลยก็คือความทนทาน 18,000 พอๆกันความเร็ว 121 น็อตซึ่งเร็วมากๆนะไหนมาดูซิ มีแบบอัพตันไหม โอ้ไม่มีการอัปเกรดอันนี้มีอยู่ อ่ะอัปตันH10 มันจะเร็วกว่านะความคล่องแคล่วนี้แค่4 45.5 พิสัยเรดาร์16 นะ Afterburner 144 จำนวนเครื่อง 2 H10 เหรอ ความคล่องแคล่วนี่เยอะกว่ามากๆนะเรดาร์เท่ากัน Afterburner H10 เยอะกว่าจำนวนเครื่องบินก็เท่ากัน แต่ว่า H10 เนี่ย damage ไม่เยอะเท่านะ นอกนั้นก็ของอเมริกาจะเป็นอันไหนอะ SR 72 Dark Star ป่ะ ไม่ใช่สิB1 Lancer นะของอเมริกาเนี่ยที่น่าจะพอๆกับพวกนี้ ซึ่ง B1 เนี่ยสมัยก่อนถือว่าโหดมากนะ Total Burst Damage ต่อ burst ทีนึงเนี่ย300,000เลยนะ ถือว่าเยอะ แต่ว่าตอนนี้ ด้วยความที่ AA สมัยนี้กับความคล่องตัวและความช้าอืดเต่าของมันเนี่ยทำให้มันกลายเป็น bomber ที่ขยะไปแล้วนะ ก็นะเสียใจด้วยนะ B1 Lancer สำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ